เป็นไงคะกำลังไปไหน จะทันปะ
เราจะรอลุ้นกันว่ามันจะทันไหม ไม่ต้องเดียขนาดนั้นหรอก
เฮ้ย ความเดิมจาก EP ที่แล้ว ตอนนี้กำลังกลับบ้านนะครับ แต่ว่าสุ่มเสี่ยง จะตกรถไฟช่วยบอกที รถไฟกี่โมง
รถไฟ สี่ทุ่ม27 นาที
มีเวลาเหลือเท่าไหร่ตอนนี้
กี่นาทีน้องเตย
2 ชั่วโมง
ครึ่ง แต่ว่าเราต้องใช้เวลาเดินทางจากเนี่ยไปขึ้นรถไฟอ่ะ
กี่ต่อก็ไม่รู้
ชั่วโมงหนึ่ง
เพื่อไปสถานีรถไฟ
ใช่ไหม ใช่
เรามาลุ้นเอาครับว่าจะ ตกรถไฟหรือเปล่า
พี่คะพี่อันนี้ไปลงที่ไหนนะ
ไปลงที่รถตู้รอข้างนอก
เดี๋ยวเราต้องไปลงที่รถตู้ก่อนใช่ไหมกี่นาทีคะพี่
ออกไป5 นาที
5 นาทีอ๋อโอเค
เดี๋ยวตกรถไฟ <laughs>
ดูสิมาลุ้นว่าจะทันไหมถ้าไม่ทันก็
โทษไอ้ซันแล้วกัน
เอา
อันนี้เรือวันนี้เรือเร็วแล้วนะ
เร็วใช่ไหมคะ
เร็ว
วันนี้เขาบอกเรือถึงเร็ว
เร็วเร็ว
เพราะเมื่อวาน
จริงๆมันต้อง2
อ๋อแต่นี่เพิ่ง สองทุ่ม 14 นาที
เร็ว10 กว่านาที
เร็วกว่า ก็อาจจะทัน
แล้วรถจะออกเมื่อไหร่พี่
เดี๋ยวร้อยรถขึ้นก่อนหมดก่อน
อ๋อรอให้เต็มคันก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเผื่อมีลูกค้าอีก
รถไฟที่จะกลับที่มันรถไฟชื่ออะไรวะ
รถไฟทักษิณารัถย์หรือว่า เป็นรถไฟแบบด่วนพิเศษด่วนแบบด่วนที่สุด
ชั้น2
ใช่มันจะมีชั้น1ชั้น2ชั้น3หรืออะไรเนี่ยแหละแต่ว่าพวกเราอ่ะนั่งชั้น2
จำราคาได้ไหม
ราคา1,000กี่บาทไม่รู้ หลักหน่วยอ่ะ
อ๋อ ก็ไม่แพงมาก
เดี๋ยวดูก่อน ประมาณ
ขนาดด่วนก็นั่ง13 ชั่วโมง
เดี๋ยวนะ
เรานั่งหลังเย็นเลยทั้งวัน
คุณก็อาบน้ำตลอดไอเตยขี้ด้วย
เมื่อคืนไม่นี่ไม่เหรอเตยเมื่อคืนไม่ได้เช็ดผม แชมพูยังอยู่บนหัว
เออ เมาขนาดไหนวะ
เมื่อกี้ถามอะไรนะอ๋อ1,004 บาท
เอ้ยก็ไม่แพงนี่หว่า
ไม่แพง1,004 บาทแต่ที่เรานั่งมา1,300 บาท
ขามาได้ไหม
ใช่แต่อันนี้จะไม่เหมือนกันอันนี้จะเป็นตู้นอนแบบ
ขานี้ยังไม่เหมือนกัน
เบาะสีแดงๆอันนี้คือจะเป็นตู้แบบใหม่ที่เขาทำเลย
ต้องมารอรีวิวให้
ใช่
เพื่อนๆฟัง
อันนี้คือแบบใหม่เลย
โอเครอรถออก
ไป
ไปขึ้นเลย ต่ออะไรต่อจังครับ รถตู้ต่ออีกกว่าถึงรถไฟ
ไม่ลืมเลยนะ
ใช่ค่ะ
เป็นตู้ที่สะอาด แต่เตียงนี่ก็ ระดับหนึ่งเนาะ
เฮ้ยแอร์เย็นมากเลยอะดูดิ ทำไมอันนี้คือเราขึ้นมาดึกแล้วนะเขาก็เลยแบบว่าปูอันนี้ไว้ให้แล้วแต่ปกติเขาจะพับนอน
ตั๋วให้เขาดิ
ตัว
เอาตั๋วเขาดิ คุณนอนไหนเนี่ย
นั่นไง
อืม
รีวิวปั๊บ ไปเลยเหรอ ไปเลยอ่ะ
พูดถึงตู้เขา ใหม่นะ
นี่ไงใช่
มี GPS บอกด้วยเราอยู่ไหนแล้วดีว่ะ ห้องดีเลย ผ้าห่มก็ โอเคน้ำขวด ที่วางนะ นี่น่าจะเป็นเหมือน เปิดแบบเป็นโต๊ะได้เนาะ ถือว่าสะอาดกว่าที่มา
สะอาดมากแล้วก็กลิ่นก็ดี
ใหม่ ดูมันใหม่กว่านะ
กลิ่นดี
แต่ว่าตอนที่เรามาเหมือนห้องส่วนตัว
ใช่
อันนี้เหมือนแบบว่านอนใครนอนมันเคยไม่
อันเนี้ยคืออันเนี้ยมันเป็นรถไฟใหม่ อันนั้นอะเก่าแล้วแต่อันเนี้ยใหม่ แล้วก็ มีเบาะอย่างดีอันนี้ก็จะมีไฟ
ไฟ
หัวเตียงแล้วก็มีที่แขวนแล้วก็มีปลั๊กเสียบ
สำคัญโอ้ยที่มีปลั๊กเสียบชาร์จไฟ
ชาร์จแบตได้
ดีเว้ย
ดี เหมาะกับการเดินทางยาวๆแล้วก็แบบ รูดม่านปิดได้เลย เราเดินผ่านคนเดินผ่านก็จะไม่เห็นเรา
อ๋อโอเคนี่
คนเดินผ่านก็จะไม่เห็นเรา
ที่คุณสงสัยคือว่าไฟเนี่ย มันจะปิดไหม
เดี๋ยวเขาคงปิด หรือเปล่าไม่ทราบ เรื่องไฟไม่ทราบไปดูห้องน้ำดีกว่าเดี๋ยวพาไปดูห้องน้ำ
เอาไปเลย นี่
ไปรีวิวห้องน้ำเร็ว
ไม่เอาไป
เลย
ไปอะไร
ไปกับมัน
เฮ้ยห้องน้ำดีมาก ห้องน้ำแบบดีเลยดูดิสะอาดแบบ เป็นชักโครกแล้วก็เป็นแบบปุ่มกดอ่ะเดิน ข้างในเป็นไง
เลิศ
มีที่ชงที่ฉี่กระดาษเรียบร้อยนั่นห้องอะไรอ่ะ
อ๋อห้องผู้ชาย
อ๋อเขาแยกห้องผู้หญิงห้องผู้ชายนะ แล้วก็อันนี้ อ่างล้างหน้าแบบ
เก๋ ลงมา
เออ ให้ด้วยอ่ะ อิจฉา
อะไรมาถึงก็ขี้เลยเหรอ
เปลี่ยนกางเกง เปลี่ยนกางเกงครับ
โอ้โห
เหมือนอยู่บ้านเลย ให้บรรยากาศเหมือนอยู่บ้าน
โรงแรม5 ดาว
เออ แต่ที่นี่ไม่มีห้องอาบน้ำนะ เฮ้ย มีปะ
มีปะ
เออ เหมือนมีปะ
ไหน
อันนั้นอะ
ไหนไหน
ไปดู
ไปได้นะ เหมือนมาเที่ยวโรงแรมที่ไหน
ไม่มี
ห้องเปลี่ยนตัว
อ๋อเหรอ
เอออืม
ห้องแต่งตัวเขา เออ ไม่มีห้องน้ำหรอ
เหมือนห้องกัปตันเลย
โอ้โห ยาสีฟันก็หมด
เอาก็ของมึงมันหมด
เขาให้ใช้ทำไมข้าวโพด โอ๊ย
บางวันก็เอา
เอาเดี๋ยวไม่งี้แม่งวอกมีรถจำวัน ขยันกันแปลงที่ไหน
อ่ะเขาไม่แปลงอ่ะ
แต่ว่าคนเยอะ
โอ้ตรงนี้ลมเย็นมากเลยอ่ะ แล้วที่นี่ห้องน้ำที่นี่ไม่มีกลิ่นนะ แต่ว่าไอ้ขบวน
แรกที่มา
แรกมีกลิ่นที่เรารีวิวไป EP ที่แล้วไอ้คลิปที่แล้วอ่ะมีกลิ่น อันนี้ไม่มีกลิ่น ตู้ใหม่ ราคา 1,004 บาท
เช้าแล้วครับ น่าจะสัก10 โมงเที่ยงถึงกรุงเทพ บอกให้เลยว่า หลับโคตรสบายเลย
เออ อันนี้ดีกว่าอีก อันนี้นอนหลับ
นี่หลับแบบลึกมากเลย แต่โชคดีไม่กลน
หลับ โอ้โห พูดมาได้ว่าไม่กล
กลเหรอ
โอ้ย
ไม่รู้เรื่องเลยหลับอย่างเดียว
เอาไหนอะ ส่งให้ดู มีบริการแบบว่าข้าวต้ม โอ้มีปลาท่องโกะด้วยอ่ะ
หลับโคตรลึกตอนนี้ ถึงกี่โมงเอาอยากรู้จริงๆ
เฉพาะพวกเราด้วยแหละ
ถึงกี่โมงถึงกี่โมง
ถึงประมาณ โอ้ย <laughs> ถึงกี่โมงวะ เดี๋ยวดูตั๋วก่อน ไม่ใช่ ถึง 11:05 เออ อุ๊ยตาน่าเกลียดมากเลย หลับสบายมาก ขบวนเนี้ยเป็นอะไรที่รู้สึกว่าแบบมันนอนสบายหลับได้ดูดิหน้าตัวเอง วิวสวยมาก
ล้างหน้าล้างตาเลยแดกเว้ย นี่ขอให้เขามาเก็บ ทำเป็นโต๊ะให้นะครับ แต่งตัวได้ชิลมากเลยน้องสาว
เขาบอกว่าตำรวจให้เอามาให้ เขาไม่ได้ขายไม่เขาบอกว่าอันนี้34หรือเปล่าเพราะว่า บริการดีมากแม่ อุ๊ย เฮ้ยหน้าฉันสดอะถ่ายโจ๊กเถอะ คือดีอะไข่ยังดิบอยู่เลย ไม่ได้กินอย่างนี้นะนู่นน่ะข้างบนนู้นน่ะ ไอ้ข้าวเดี๋ยวไว้ตอนแบบตอนประมาณรอบ10 โมง ครั้งแรกของการกินโจ๊ก ตอนเช้านะคะใน ตู้รถไฟกับวิวแบบว่าเคลื่อนที่ได้ อร่อย
อันนี้ก็ใกล้ถึงกรุงเทพแล้วนะครับ ประมาณ ครึ่งชั่วโมงได้ไหมฮะ ตรงเวลาดีนะครับ เที่ยว สายนี้ นี่ก็ทำงาน ขมักเขม้นนะครับ เหมือนตั้งใจครับ
มันตั้งใจไหม
น่าจะเรียนออนไลน์ซะมากกว่า นี่เขาเก็บที่นอนหมดเลยนะครับ ไม่เหลือ แล้วก็ถึงแล้วนะครับ เร็วกว่ากำหนดค่อนข้างจะ
เร็ว
หลายนาทีเลยนะ หลับสบายฮะ ไอ้กิ๊บคนด้วยนะครับเมื่อคืน
สูงอะ สูงมาก
สูงนี่เดี๋ยวแม่งสูงกว่าอันแรกอีกนะ
พี่กลัวพี่ลงตรงนั้นแล้วเถิด
ไงต่อ
ห้องน้ำอ่ะ
ไงอ่ะแยกย้ายดิ
ไหนอะไหนอะ
ปิดทริปแห่งความวุ่นวายและลำบาก
ฝากกดติดตามด้วย
ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ บ๊ายบาย